สื่อเผย เปแอสเชมีแผนปล่อย เมสซี เนย์มาร์ ตลาดซัมเมอร์นี้ หวังยกระดับการเงินสโมสร สร้างทีมเพื่ออนาคต ล่าสุดเลกุป สื่อดังจากฝรั่งเศสรายงานว่า เปแอสเชมีแนวโน้มไม่ต่อสัญญากับเจ้าของบัลลงดอร์ 7 สมัย เพราะทางบอร์ดบริหารของสโมสรส่วนใหญ่มองว่าไม่ควรขยายสัญญา พร้อมวางแผนพัฒนาทีมต่อไปในอนาคตหากไม่มีเมสซี่ เนื่องจากทางฝ่ายบริหารมองว่าการมีทั้งเมสซี่ เอ็มบัปเป้ และเนย์มาร์จะทำให้สโมสรเสียค่าใช้จ่ายอย่างมหาศาล อีกทั้งยังเป็นการป้องกันไม่ให้สโมสรโดนกฎการเงิน Financial Fair Play เล่นงานหากต้องการเสริมทัพนักเตะที่จำเป็น เนื่องจากขณะนี้เปแอสเชมีความเสี่ยงสูงที่จะโดนตรวจสอบสถานะทางการเงิน หลังต้องเสียค่าใช้จ่ายมหาศาลกับกองหน้าซูเปอร์สตาร์ 3 รายดังกล่าว รวมถึงนักเตะรายอื่นๆในทีม ด้วยเหตุผลนี้สโมสรจึงมีแผนปล่อยเมสซี่และเนย์มาร์ออกจากทีม พร้อมสร้างทีมขึ้นมาใหม่เพื่อความสำเร็จของสโมสรในอนาคตระยะยาว และหาตัวแทนของ 2 ซูเปอร์สตาร์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เพื่อเล่นเคียงข้างคีเลียน เอ็มบัปเป้ โดยสัญญาของเมสซี่จะหมดลงในวันที่ 30 มิถุนายนปีนี้ ส่วนสัญญาของเนย์มาร์จะสิ้นสุดลงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2025 นะครับ เช่นเคยทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ